ทำคลิปมาตั้งนานแต่วิดีโอกลับทำเงินไม่ได้ เพราะติดลิขสิทธิ์เพลงบน YouTube เรื่องสำคัญที่ทำให้ครีเอเตอร์หลายๆ คนสูญเสียรายได้จากการทำคลิปวิดีโอไป เพราะติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เพลงบน YouTube หลายคนอาจจะเคยโดนเคลมลิขสิทธิ์เพลงในคลิปของตัวเอง และอาจจะสงสัยว่าทำไมวิดีโอของเราถึงไม่มีสิทธิ์ในการสร้างรายได้ ลิขสิทธิ์เพลงหรือ Music Copyright คือสิทธิ์ที่เจ้าของมีในการควบคุมการใช้งานเพลงของเขา ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่เพลง การเล่น รวมไปถึงการใช้เพลงในสื่อออนไลน์อย่าง YouTube ถ้าหากเราโดนเคลมเพลงใน YouTube นั่นหมายความว่าเพลงที่เราใช้ในวิดีโอมีลิขสิทธิ์นั่นเอง เมื่อเราอัพวิดีโอลงใน YouTube ระบบของ YouTube ก็จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Content ไอ ดี มาตรวจสอบว่าเพลงที่เราใช้นั้นมีลิขสิทธิ์หรือไม่ โดยเทียบข้อมูลเสียงที่เจ้าของลิขสิทธิ์อัพไว้ในระบบ ถ้ามีการตรวจสอบพบว่าเพลงนั้นมีเจ้าของลิขสิทธิ์ ระบบก็จะทำการเคลมลิขสิทธิ์หรือที่เราเรียกกันว่า Copyright Claim นั่นเอง ซึ่งการโดนเคลมลิขสิทธิ์นั้นอาจมีผลหลายอย่างตามที่เจ้าของลิขสิทธิ์กำหนด เช่นบล็อกวิดีโอ ไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ในวิดีโอดังกล่าว แบ่งรายได้จากโฆษณากับผู้อ้างสิทธิ์ หรืออาจได้รับประกาศเตือนเรื่องลิขสิทธิ์หรือว่า Copyright Strike นั่นเอง แต่อย่าเพิ่งกังวลไปเพราะยังมีวิธีแก้อยู่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็เสียรายได้ไปมากกว่านี้ เราไปดูวิธีแก้ไขเมื่อโดนเคลมลิขสิทธิ์จากเพลงกันเลย เริ่มจากเข้าไปที่ YouTube Studio ไปที่เมนูเนื้อหาหรือว่า Content หรือว่าจะกรองจากตรงนี้แล้วเลือกลิขสิทธิ์ก็ได้ ก็จะเห็นวิดีโอที่โดนลิขสิทธิ์ทั้งหมด คลิกดูรายละเอียดได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นรายละเอียดเกี่ยวกับการเคลม ถ้าโดนเคลมจากลิขสิทธิ์เพลงนะคะ ก็จะเห็นว่าเพลงที่ถูกเคลมคือเพลงไหน และเจ้าของลิขสิทธิ์นั้นเป็นใคร ตรงเนื้อหาที่เป็นลิขสิทธิ์ตรงนี้เขาก็จะมีให้เลือกอีกว่า จะดูรายละเอียดหรือเลือกที่จะดำเนินการเลย ถ้าคลิกดูรายละเอียดระบบก็จะบอกว่าตำแหน่งที่พบเนื้อหาลิขสิทธิ์อยู่ในช่วงไหน ประเภทของเนื้อหาที่โดนลิขสิทธิ์ และผู้อ้างสิทธิ์เป็นใคร แล้วก็จะบอกถึงผลกระทบของวิดีโอด้วย มาถึงในส่วนของการแก้ไขกันบ้าง สิ่งที่เราสามารถทำได้หากต้องการแก้ไขการอ้างสิทธิ์ ให้กดไปที่ดำเนินการหรือว่า take action ตรงนี้ได้เลย ระบบก็จะขึ้นตัวเลือกในการจัดการกับการเคลมมาให้ วิธีแรก ลบเพลงหรือว่า erase song ก็จะมีให้เลือกว่าจะลบเพลงที่มีการอ้างสิทธิ์ในส่วนที่ตรวจพบทั้งหมดออก แต่เก็บเสียงอื่นๆ เช่น เสียงพูดคุยเอาไว้ หรือจะเลือกปิดเสียงในส่วนที่มีการอ้างสิทธิ์นั้นก็ได้ ถ้าเลือกหัวข้อแรกระบบของ YouTube ก็จะพยายามเก็บเสียงอื่นๆ ที่ไม่ใช่เสียงเพลงอันมีลิขสิทธิ์ เช่น บทสนทนา Sound Effect เอาไว้ให้มากที่สุด แต่ถ้าเลือกการปิดเสียงทั้งหมด ก็จะทำให้ส่วนนั้นของวิดีโอเงียบไปเลยไม่เหลือเสียงอะไรไว้ทั้งสิ้น วิธีที่สองเปลี่ยนเพลงหรือว่า Replace Song ใน YouTube Studio นะคะ ก็จะมี Audio Library ที่เราสามารถนำเพลงมาใช้แทนได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องลิขสิทธิ์ เลือกเพลงที่จะนำมาใช้แทนแล้วก็กดบวกตรงนี้ได้เลย แนะนำว่าให้เลือกเพลงที่มีเครื่องหมายปุ่ม YouTube อยู่ด้านหลัง เพราะสามารถนำไปใช้ได้โดยไม่ต้องให้เครดิตเพิ่มเติม ซึ่งจะต่างกับบางแทร็กที่มีเครื่องหมาย ซี ซี เวลาใช้จะต้องทำการให้เครดิตไว้ใน description ของวิดีโอด้วย วิธีที่ สาม ตัดส่วนนี้ออกหรือ trim out segment เขาก็จะให้เลือกช่วงเวลาที่ต้องการตัดส่วนที่มีปัญหาลิขสิทธิ์ออกจากวิดีโอ ส่วนที่โดนตัดก็จะหายไปทั้งภาพและเสียงเลย หากเลือกวิธีนี้ก็อาจจะต้องคิดดีๆ เพราะถ้าในส่วนที่เลือกนั้นเป็นใจความสำคัญของคลิปวิดีโอ หรือมีการใส่ end screen หรือว่าการ์ดก็อาจจะถูกตัดออกไปด้วยนั่นเอง วิธีที่ สี่ การยื่นโต้แย้งหรือว่า dispute หากมั่นใจว่าเพลงที่ใช้นั้นไม่ควรได้รับการเคลม หรือมั่นใจว่ามีสิทธิ์ในการใช้เพลงนั้นอย่างถูกต้อง เช่น ซื้อสิทธิ์การใช้มาจาก Envato หรือว่า Epidemic Sound ก็สามารถเตรียมเอกสาร license หรือเอกสารรับรองสิทธิ์เพื่อนำมาประกอบการกดโต้แย้งได้เลย เมื่อกดเข้ามานะคะ ระบบก็จะอธิบายถึงภาพรวมของการยื่นโต้แย้ง ถัดมานะคะก็จะให้เราเลือกเหตุผลที่บอกว่าทำไมเราถึงมีสิทธิ์ใช้เพลงนั้น เช่น เป็นเนื้อหาต้นฉบับ มีใบอนุญาต ข้อยกเว้นด้านลิขสิทธิ์ หรือเนื้อหาที่ใช้นี้เป็นสาธารณสมบัติ เมื่อเราเลือกเหตุผลในการอ้างสิทธิ์แล้ว ระบบก็จะให้เราอ่านรายละเอียด แล้วก็ให้ติ๊กเพื่อยืนยันอีกครั้ง สุดท้ายเขาก็จะให้เราอธิบายเหตุผลในการอ้างสิทธิ์สำหรับใครที่มีใบอนุญาตก็ให้นำข้อมูลของเอกสารสิทธิ์หรือว่า license มาใส่ในช่องนี้ได้เลย กดติ๊กยอมรับทั้งหมด และลงชื่อจริงนามสกุลของเราไว้ในช่องด้านล่างนี้ แล้วกดส่ง หลังจากนั้นรอการตอบกลับจาก YouTube หรือว่าเจ้าของลิขสิทธิ์ หากการโต้แย้งได้รับการยอมรับเคลมลิขสิทธิ์นั้นก็จะถูกยกเลิก และวิดีโอก็จะกลับมาสร้างรายได้ได้ตามปกติ แต่ข้อควรระวังนะคะ หากยื่นโต้แย้งที่ไม่ถูกต้องอาจส่งผลเสียต่อช่องได้ ดังนั้นควรตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีสิทธิ์ในการใช้เพลงนั้นจริงๆ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาลิขสิทธิ์เพลงในอนาคต แนะนำว่าให้ขออนุญาตใช้เพลงจากเจ้าของลิขสิทธิ์ หรือซื้อลิขสิทธิ์ในการใช้เพลงนั้นมาอย่างถูกต้อง หรือใช้เพลงที่มีลิขสิทธิ์แบบ Creative Commons ที่อนุญาตได้ใช้ได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ แต่จะต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนด ใครอยากรู้ว่าการใช้สิทธิ์แบบ Creative Commons เป็นยังไง สามารถเข้าไปดูคลิปนี้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ และอีกวิธีหนึ่งคือการใช้เพลงจาก YouTube Audio Library สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Audio Library ของ YouTube หรือว่ายังใช้งานไม่เป็น TubeMojo ได้ทำคลิปแนะนำไว้ให้แล้ว สามารถเข้าไปดูกันได้เลย การโดนเคลมลิขสิทธิ์เพลงบน YouTube อาจจะเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่เราสามารถจัดการกับมันได้ โดยการเลือกวิธีแก้ไขให้เหมาะสม แต่ถ้าหากยังไม่มั่นใจกับลิขสิทธิ์เพลงที่ใช้ ก็ควรใช้เพลงจาก YouTube Audio Library หรือจากแหล่งเพลงที่ได้รับอนุญาต เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาในอนาคต และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆจาก TubeMojo บ๊ายบาย